เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ข่าวแรกโปรเกมเมอร์หญิงชาวญี่ปุ่นครับ ทานุคานะ ซึ่งเธอเป็นนักกีฬาเกม Tekken นะครับ ถูกตัดออกจากทีมต้นสังกัด Cyclops Esport และถูกถอนสปอนเซอร์จากการพูดไม่คิดครับ ซึ่งสปอนเซอร์ของเธอเนี่ยก็เป็นแบรนด์ดังทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alienware หรือว่า Red Bull นะครับ ส่วนสิ่งที่ทานุคานะพูดอย่างไม่เหมาะสมก็คือประโยคที่เธอพูดระหว่าง live stream เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า ผู้ชายที่เตี้ยกว่า 170 เซนติเมตรเนี่ยไม่ควรมีสิทธิมนุษยชนหรอกนะ ควรจะต้องไปผ่าตัดเสริมกระดูกให้สูงขึ้นหน่อยครับ คือตามข่าวเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคำที่เธอใช้นิดหน่อยเพราะว่าฟังแล้วมันอาจจะงงนะครับ คือคำว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยในภาษาญี่ปุ่น ใช้คำว่าจินเคนซึ่งมันตรงกับภาษาในเกมที่ผู้เล่นจะหมายถึงไอเทมหรือตัวละครที่เก่งมากๆจนใครๆก็ต้องหามาให้ได้ ซึ่งพอมันเป็นคำพ้องเสียงพ้องความหมายกันในลักษณะแบบนี้เนี่ยเข้าใจว่าเธอก็คงจะเอามาใช้พูดเล่นขำๆระหว่าง live stream ของตัวเองนั่นแหละ แต่เรื่องราวก็บานปลายใหญ่โตนะครับ คนฟังก็โกรธกันมาก เจ้าตัวออกมาขอโทษผ่าน Twitter ก็ยังไม่สามารถที่จะลดกระแสต้านทานทางสังคมได้ ด้วยความที่โลกในยุคปัจจุบันเนี่ยกระแสโลกมันไปในทาง ความเท่าเทียมสิทธิมนุษยชน การที่แบบ cyberbully อะไรอย่างเงี้ย คือพอประโยคอะไรแบบนี้ที่มันเข้าเขาเข้าทางเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ sensitive ต่อความรู้สึกนึกคิดของคนจำนวนมากนะทำให้สุดท้ายเนี่ยเธอจึงถูกไล่ออกจากทีมแล้วก็ถอนสปอนเซอร์ตามที่เป็นข่าวครับ อุทาหรณ์ของเรื่องนี้ก็คงจะ ว่าอะไรกันไม่ได้ช่วยอะไรกันไม่ได้นะ นอกจากว่าจะพูดจะทำอะไรก็ระวังกันก่อนคิดให้ถี่ถ้วนนะ พยายามอย่างหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการกันบ่อยๆนะ ถ้าถามถึงความ sensitive ของกลุ่มคนออนไลน์เนี่ยมันมากหรือน้อยเกินไปหรือไม่ในแต่ละกรณีเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องมาพิจารณากันจริงๆจังๆแล้วเหมือนกันนะว่าโอเคเคสแบบไหนที่มันคืออลุ่มอล่วยได้เคสแบบไหนที่มันดูแล้วมันเป็นเรื่องรุนแรงมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องจริงจังเพราะว่ารู้สึกว่าเส้นแบ่งในกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นในบ้านเราเองก็ตามเนี่ยเราก็หาจุดพอดีกันยากเหลือเกินนะไม่รู้ว่าจะยึดอะไรเป็นบรรทัดฐานเหมือนกับเทไปตามกระแสสังคมเป็นหลักว่ากระแสไหนจะว่าอย่างไรนะก็เป็นเรื่องที่ น่าจะต้องนำมาฉุกคิดกันดีๆแล้วก็จะพูดจะทำอะไรก็ระวังกันด้วยนะครับเรื่องที่ 2 ครับ Magic the Gathering ครับกำลังจะมีการ์ดชุดใหม่ที่ featuring กับ Street Fighter อยู่ครับซึ่งในเซตของเขาเนี่ยมีชื่อว่า The Secret Lair นะที่ชอบนำเอาเกมหรือว่าแบรนด์อื่นมาทำเป็นการ์ดนะเช่น Warhammer 40K ซีรีส์ Arcane ของ Netflix นะครับ แล้วก็เหมือนผมจะเห็น The Walking Dead กับ Lord of the Ring แวบๆด้วยนะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ เป็นส่วนหนึ่งของ Magic the Gathering นะที่ชื่อว่า Secret Lair แล้วก็ชอบเอาเกมหนังละครอะไรต่างๆเนี่ยมาทำเป็นการ์ดแบบพิเศษขึ้นมานะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะจองได้ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ หรือว่าวันนี้นั่นเองที่หน้าเว็บไซต์ของ Secret Lair Wizard นะครับ ผมเห็นตัวอย่างการ์ดคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครของ Street Fighter 2 Original 8 คนนะ ริว เคน กิล ชุนหลี ดาซิม ฮอนดะ บังก้า ซันกีฟนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ถูกนำมาไฮไลท์ในการ์ดชุดนี้ครับ ประเด็นต่อไปครับ ซีรีส์ The Last of Us ของ HBO ดูเหมือนจะไม่ทันฉายในปีนี้ซะแล้วครับ ถูกยกไปปีหน้าแทนนะ เพราะว่าตอนนี้พวกเขายังถ่ายทำกันอยู่ที่แคนาดาอยู่เลยนะครับ แต่ผู้บริหาร HBO เนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วครับว่าได้ดูตอนแรกๆของซีรีส์เรื่องนี้แล้ว แล้วมันก็ยอดเยี่ยมมากนะ ก็แน่นอนละจะไปบอกว่าดูแล้วมันกากมากก็คงจะไม่ได้นะ และทางฝั่งผู้บริหารเองก็เชื่อใจในตัวโปรดิวเซอร์ครับ เครก มาซินที่เคยฝากผลงานเอาไว้ในซีรีส์ Chernobyl ของ HBO ซึ่งเป็นซีรีส์เยี่ยมๆอีกเรื่องหนึ่งเช่นกัน โดยเจ้าตัว The Last of Us ตัวนี้นะจะ produce ร่วมกันระหว่างตัว เครก มาซิน แล้วก็นีล ดรักแมนด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งว่าคงจะไม่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆ แล้วก็เราต้องอย่าลืมพิจารณาด้วยนะครับว่าประเด็นเรื่องการวางจำหน่ายเกม The Last of Us ภาคแรกที่จะรีเมคกันเนี่ย ซึ่งเราเดากันว่ามันน่าจะสอดคล้องกันกับช่วงของตัวซีรีส์เนี่ยมันจะมีผลกระทบหรือเปล่านะครับ ว่ามันจะยังต้นสังกัดของแต่ละฝ่ายเนี่ยจะยังอยากให้วันวางจำหน่ายกับวัน Airtime Premiere เนี่ยมัน sync กันอยู่หรือไม่นะ เรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามมันต่อไปครับ ประเด็นต่อไปครับ Dead Island 2 ครับ เหมือนจะยังไม่ตายนะครับ จากรายงานล่าสุดใน Earning Call ของ Embracer นะครับ ต้นสังกัดของเกมซึ่งเป็นเจ้าของค่าย THQ Koch Media Dark Horse รวมไปถึง Deep Silver ที่พัฒนา Dead Island ด้วยนะ ได้ตอบคำถามผู้ถือหุ้นนะครับว่าเกมมันยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะ แต่เขาไม่สามารถ confirm ยืนยันอะไรได้ เพราะทางฝั่งผู้ถือหุ้นถามว่าเอ้ย Dead Island มันเป็นยังไง ทาง CEO เขาก็เลยตอบว่าเกมเนี้ยเราพูดถึงไม่ได้ครับ เพราะเรายังไม่เคยประกาศอะไรเกี่ยวกับมันเลยอย่างเป็นทางการนะ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยยังพูดถึงไม่ได้ แต่กับเกมที่เรายังไม่ได้ประกาศเนี่ยผมก็รู้สึกตื่นเต้นกับมันมากเลยนะ ก็คือเหมือนกับพยายามจะพูดติดตลกแหละว่าเกมนี้เนี่ยมันคือเกมที่ยังไม่ได้ประกาศ แต่ไอเกมที่ยังไม่ได้ประกาศของเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาที่น่าพอใจนะครับ ซึ่งยังมีอีกซอสหนึ่งของทอมแฮนเดอร์สันนะซึ่งเป็น Industry Insider คนหนึ่งหลุด Call of Duty ให้เราฟังกันบ่อยๆเนี่ยเป็นบุคคลวงในวงการเกมเขาบอกว่าตัวเกมน่าจะขายจริงในช่วง quarter ที่ 4 ของปี 2022 ครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือประมาณต้นปีหน้านั่นแหละฮะ แถมแกยังแย้มเนื้อเรื่องช่วงต้นของเกมให้ด้วยว่ามันจะเริ่มต้นบนเครื่องบินนะมีไวรัสมีซอมบี้ระบาดบนเครื่องบิน หลังจากนั้นเครื่องบินก็ตกมาแถวแคลิฟอร์เนีย แล้วเราก็ต้องต่อสู้เอาตัวรอดบนพื้นต่อนะ นี่เป็น เหมือนกับเรื่องย่อสั้นๆนะเกี่ยวกับช่วงต้นเกมให้เราฟังนะจะจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ Dead Island 2 เนี่ยเป็นเกมที่ประกาศมาตั้งแต่ปี 2014 นะตอนแรกจะให้สตูดิโอ Yager ทีมที่ทำ Spec Ops The Line เป็นผู้รับผิดชอบ แต่หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนเป็น Sumo Digital ก่อนที่จะมากลายเป็น Deep Silver รับไม้ต่อในช่วงปี 2019 ถือว่าเป็นเกมที่ติดอยู่ใน Development Hell พอสมควรเลยนะ มีการเปลี่ยนมือบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางแล้ว แล้วก็เตรียมวางจำหน่ายกันแล้วครับ และอีกเกมที่ยังไม่ตายครับ Skull and Bone ครับ เกมล่องเรือโจรสลัดของ Ubisoft ล่าสุดออกมาประกาศใน Earning Call ของตัวเองเช่นกันว่า ตัวเกมจะขายภายในปีงบประมาณหน้า หรือตั้งแต่เดือนเมษายนที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะครับ อีกแค่เดือน 2 เดือนเท่านั้นเนี่ยก็คืออยู่ใน time frame ที่ Skull and Bone จะเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายได้แล้ว โดยที่ตัวเกมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเน้น multiplayer เป็นหลักแล้วครับ โดยผู้ให้ข้อมูลเนี่ยคือ CFO ของ Ubisoft ครับ Frederic Duguet ซึ่งก็ทำให้ข่าวเรื่องนี้เนี่ยน่าจะน่าเชื่อถือขึ้นมานะ อันนี้เพราะเขาตอบคำถามผู้ถือหุ้นโดยผู้บริหารระดับสูงนะครับ โดยตัวเกม Skull and Bones เนี่ยประกาศมาครั้งแรกเมื่อปี 2017 ครับ รับผิดชอบโดย Ubisoft สิงคโปร์เพื่อนบ้านของเรานี่เองนะ ผ่านมาจะ 5 ปีแล้วประสบปัญหาระหว่างการพัฒนามากมายจนต้อง reboot เริ่มต้นการพัฒนาใหม่ในปี 2020 แต่ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะพร้อมแล้วก็ใกล้ขายตามที่เป็นข่าวแล้วครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะ ข่าวทิ้งท้ายสำหรับ Ubisoft นะ ทั้งตัว CFO แล้วก็ตัว CEO คุณ Yves Guillemot เองเนี่ยก็ยังแบะท่าด้วยครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีข่าวการ Take over กิจการกันโครมโครมเนี่ยถ้ามีคนเสนอมาทาง Ubisoft ก็พร้อมที่จะรับพิจารณาเงื่อนไขเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ได้ราคาถูกอย่างแน่นอน เพราะว่า IP ที่ Ubisoft มีในมือเนี่ย ถึงแม้ว่าเราเกมเมอร์จะบ่นกันยังไงก็ตาม ไม่พอใจเกมยังไงก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับว่า ID เขาแข็งครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Assassin's Creed Far Cry Tom Clancy และ subset ต่างๆ ของเขา Rainbow Six นะ The Division แล้วก็ Ghost Recon อะไรแบบนี้โอ้โหเขามีของดีเต็มมือครับ เพราะฉะนั้นจะ take เขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาแข็งแรงพอที่จะเป็น Independent นะเป็นอิสระ แล้วก็ทำเกมลงเครื่องคอนโซลได้ทุกเครื่องก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน แต่ถ้าใครได้ไปก็ต้องบอกว่ายิ่งทำให้portfolio ของค่ายนั้นเนี่ยแข็งปึกขึ้นมากเลยทีเดียวครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวเช้าประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์กันเล็กน้อยว่าเรื่องที่ 1 4 โมงเย็นของวันนี้จะมีวิดีโอ unboxing หูฟังตัว Bang Olufsen Bo Play Portal นะครับ เป็นหูฟังที่สัมผัสแรกนี่หลงรักเลยเรียกว่าเป็น Love at first sight นะ ไม่ได้เป็นรีวิวนะ อันนี้แค่แกะกล่องเฉยๆ ยังจับแล้วยังรู้สึกว่าแบบมันพรีเมียมมากๆจริงๆ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับ 2 วันนะ ก็คือวันศุกร์กับวันเสาร์นะ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะได้รับชมข่าวเช้าสัญจรกันอีกแล้ว ที่แบบคุณภาพต่ำๆนิดนึงนะอันนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถ stream เกมได้นะครับ เพราะที่ที่ผมไปเนี่ยมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวเช้าของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามไว้พบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมเล่นเกมอินดี้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ